สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมเจมส์ลาลีกาเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วง LALIGA UPDate อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้มีประเด็นข่าวเป็นควันหลงนะครับของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ มาเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากที่ทีมชาติสเปนเนี่ยคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้รับการต้อนรับจากประชาชนชาวสเปนอย่างอบอุ่นนะครับ เยี่ยงฮีโร่วีรบุรุษนะครับแล้วก็ยิ่งนักเตะแต่ละคนเนี่ยเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาบ้านเกิดเนี่ย ก็จะมีการจัดงานนะครับจากรัฐบาลท้องถิ่นนะครับอย่างยิ่งใหญ่อย่างเช่นดานินโอโมนะครับกลับไปที่ย่านเตราซาครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาในแคว้นกาตาลุญญาก็จะรับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ก็เรียกว่าแฟนๆถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของเมืองเลยล่ะแต่ในขณะที่นักเตะคนอื่นๆเป็นฮีโร่มิเกลเมริโนกับมิเกลโอยาซาบันนะครับสองผู้เล่นที่มาจากค่ายเรอัลโซเซดัดกลับถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศครับที่เมืองเอลเอโรริโอนะครับซึ่งเป็น เมืองที่อยู่ในจังหวัดบิสกายาเป็นบ้านเกิดของ มิเกลโอยาซาบันนะครับได้มีการนำป้ายผ้าครับไปขึงเอาไว้ครับที่จัตุรัสกลางเมืองนะครับพร้อมกับคำที่เขียนเอาไว้บนป้ายผ้าว่าไม่ต้อนรับหรือว่าไม่ยินดีกับทีมชาติสเปนตรงนั้นก็จะมีธงของแคว้นบาสนะครับกับธงของสเปนธงของสเปนจะถูกกากบาทไว้และตรงขั้นบันไดของจัตุรัสเนี่ยนะครับก็มีการเขียน นะครับชื่อของโอยาซาบันแล้วก็มิเกลเมริโนนะครับ พร้อมกับข้อความว่าไตรดอเรียกเป็นภาษาบาสเนี่ยนะครับซึ่งแปลว่าคนทรยศนะครับต้องเข้าใจว่าทางด้านของมิเกลเมริโนกับมิเกลโอยาซาบันถือว่าเป็นคนที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้สเปนคว้าแชมป์ยูโรในหนนี้นะครับเมริโนเนี่ยเป็นคนหม่งประตูชัยในเกมกับเยอรมันเจ้าภาพในช่วงต่อเวลาพิเศษส่วนโอยาซาบันเป็นคนยิงประตูชัยในเกมกับอังกฤษในนัดชิงชนะเลิศ ซึ่งในเรื่องของสังคมที่ประเทศสเปนนะครับก็จะมีการแบ่งออกเป็นแว่นแคว้นต่างๆอย่างเช่นแคว้นกาตาลุญญาแคว้นบาสเนี่ยนะครับก็จะมีความรู้สึกว่าพวกเขาไม่ใช่ส่วนหนึ่งของสเปนพยายามที่จะแสดงตัวตนออกมาว่าเป็นอีกหนึ่งชนชาติและก็พยายามที่จะแยกตัวออกมาแต่ก็ไม่เคยสำเร็จบาสเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชนชาติที่พวกเขามีความภาคภูมิใจในภาษามีวัฒนธรรมนะครับพวกเขาเนี่ยพยายามบอกให้ทั้งโลกรู้ว่าพวกเขาไม่ใช่คนสเปนนะครับพวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าถือกำเนิดนะครับสืบสานมาจากทางกลุ่มคนยุคหินนะครับยุคใหม่มีต้นกำเนิดชัดเจนมานมนานเป็นกลุ่มเกษตรกรยุคหินนะครับยุคหินใหม่นะครับแล้วก็ ทำมาหากินนะครับโปะลงหลักปักฐานอยู่ทางตะวันตกนะครับเฉียงใต้ของฝรั่งเศสแล้วก็ติดกับทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศสเปนอยู่แถบๆนั้นนะครับแล้วก็มีการพัฒนาภาษาภาษาอะไรเป็นของตัวเองนะครับมี ลักษณะเฉพาะตัวมี character นะครับสีผิวหน้าตารูปร่างเนี่ยนะครับที่เป็น เฉพาะตัวเองเป็นบาสแท้ๆซึ่ง ก็อยู่ในอาณาจักรตรงนี้ครับมานาน จนกระทั่งในยุคหนึ่งครับยุคที่อาณาจักรของนาบาร่าซึ่งเป็นแคว้นที่อยู่ใกล้ๆกับแคว้นบาสเนี่ยเรื่องอำนาจด้วยความที่บาสเล็กกว่าก็เลยไปเข้ากับนาบาร่าเพื่อที่จะให้นาบาร่าเนี่ยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้มีศัตรูมารุกรานนะครับแต่พอเวลาผ่านไปครับพออยู่กับนาบาร่าเสร็จนาบาร่าไปเข้ากับแคว้นที่มีอำนาจแข็งแกร่งกว่าอย่างอาณาจักรกาสติยาและท้ายที่สุดมันก็หลอมรวมกลายเป็นเนื้อเดียวกันและพัฒนาขึ้นมาจนกลายเป็นประเทศสเปนในปัจจุบันนั่นแหละครับเป็นสาเหตุที่ว่าคนบาสเลยถูกดูดกลืนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศสเปนโดยที่ไม่รู้ตัวซึ่งในยุคหนึ่งครับทางรัฐบาลสเปนก็ได้มีการยกเลิกอำนาจการปกครองของรัฐบาลบาสนะครับเพราะว่าต้องการให้รัฐบาลสเปนปกครองทั่วทั้งราชอาณาจักรทั้งหมดซึ่งก็ทำให้มีการแสดงความไม่พอใจมีการต่อสู้กันมายาวนานนั่นแหละครับเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคนบาสถึงมีการต่อต้านคนสเปนพยายามบอกโลกว่าเขาว่าเขาไม่ใช่คนสเปนและเมื่อนักเตะเชื้อสายบาสอย่างโอยาซาบันอย่างมิเกลเมริโนดันไปยิงประตูช่วยให้สเปนน่ะคว้าแชมป์ยูโรก็เลย มีกลุ่มคนที่รักแล้วก็นะครับมี passion กับความเป็นบาสสูงเนี่ยนะครับมาขึงป้ายด่าแล้วก็เขียนว่าเป็นคนทรยศนั่นแหละครับนั่นเป็นเรื่องราวเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับที่ต้องเรียกได้ว่าคลาสสิกครับอยู่กันมานมนานสำหรับประเทศแห่งนี้ครับประเทศสเปน